ข่าวดีของคนเสียภาษีกับมาตรการ Easy E-Receipt สองจุดศูนย์ ลดหย่อนภาษีสูงสุด ห้าหมื่น บาท เริ่มตั้งแต่ สิบหก มกราคม ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยคลิปนี้ Bizview Money สรุปเงื่อนไขมาให้เข้าใจง่ายๆว่าอะไรซื้อได้และอะไรซื้อไม่ได้บ้าง การลดหย่อนภาษีแบ่งออกเป็น สอง ส่วน ส่วนแรกไม่เกิน สามหมื่น บาท สำหรับซื้อสินค้าและบริการจากผู้ประกอบการที่จดทะเบียน แวต และไม่ได้จดทะเบียน แวต สอง ไม่เกิน สองหมื่น บาท สำหรับใช้ซื้อสินค้า โอท็อป สินค้าวิสาหกิจชุมชน และสินค้าวิสาหกิจเพื่อสังคม ส่วนสินค้าที่ผู้ให้บริการไม่ได้เป็นผู้ประกอบการจดทะเบียน แวต แต่ยังสามารถเข้าร่วมได้ คือหนังสือ หนังสือพิมพ์ นิตยสาร และอีบุ๊ก รวมไปถึงสินค้า โอท็อป สินค้าวิสาหกิจชุมชน และสินค้าวิสาหกิจเพื่อสังคมด้วย ส่วนสินค้าที่ไม่เข้าร่วมมาตรการ ทุกคนสามารถดูได้ตามที่ขึ้นตอนนี้เลยค่ะ ทั้งนี้สำหรับการออก e-tax invoice และ e-receipt ที่ถูกต้อง จะต้องระบุชื่อนามสกุล และเลขประจำตัวประชาชนของผู้ซื้อสินค้า หรือผู้รับบริการให้ครบถ้วน จึงจะสามารถนำไปใช้ในการยื่นแบบแสดงรายการภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และนี่คือ Bizview Money เรื่องเงินง่ายๆในหนึ่งนาทีค่ะ